ฝากสวัสดีปีใหม่เลยนะครับ สิ่งที่ผมจะอวยพรนะครับ ก็จะมีอยู่ 5 ข้อด้วยกันนะครับ ที่ผมปักหมุดไว้ตอนที่ผมเริ่มทำคลิปจริงจังนะครับ ที่ผมอัปโหลดขึ้นครั้งแรกเลยนะครับ เดือนกรกฎา นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของคาถา 5 ข้อของการลงทุน นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็มีอันแรกเลยนะครับ ก็คือให้ลงทุนกับครอบครัวนะครับ ลงทุนกับครอบครัว เช่น ส่งเสริมการศึกษาบุตรนะครับ ดูแลพ่อแม่นะครับ ดูแล ไร่นานะครับ ดูแลบ้านช่องเนี่ยเราเรียกว่าลงทุนกับครอบครัวนะครับ อันที่2นะครับ ลงทุนในธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็สังคมนะครับ จะอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ ธรรมชาติเนี่ยไม่ใช่แค่เราปลูกป่าอย่างเดียวนะ ธรรมชาติหมายถึงกับการใช้ของให้คุ้มค่านะครับ การ reuse นะครับสมาร์ทโฟนเครื่องหนึ่งเนี่ยจริงๆมันใช้มาสามารถใช้งานได้นานมากนะครับ เราก็ไม่ควรจะเปลี่ยน รุ่นบ่อยเกินไปนะครับ เพราะมันจะทำให้ เพิ่มภาระให้โลกนะร้อนเร็วขึ้นนะครับ เพราะมีการใช้ทรัพยากรมากขึ้น แน่นอนแหละครับว่า มันก็รวมไปถึงในเรื่องของการปลูกป่านะครับ ลงทุนในธรรมชาตินะครับ การรักษาแหล่งน้ำลำคลองเนี่ยก็เป็นเรื่องของการลงทุนในธรรมชาตินะครับ สังคมนะครับ การช่วยเหลืองานสังคม เช่นการบริจาคนะครับ เช่นมีทอดผ้าป่านะครับ โรงเรียนการสร้างวัดสร้างอะไรเนี่ย พวกนี้เป็นการดูแลชุมชนนะครับ แล้วก็แม้กระทั่งเรื่องของคลิปที่เป็นความรู้นะครับ ก็ยังเป็น ในเรื่องของการส่งต่อดูแลสังคมนะครับ เพื่อ กระจายความรู้จากคนหนึ่งเนี่ย ไปสู่ใครที่ยังไม่รู้อีกหลายคนนะครับ ซึ่งกำลังที่จะศึกษาหรือบางคนก็ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกนะครับ ถ้าเราแบ่งปันไปนะครับ ความรู้ก็จะตกกับคนหมู่มาก นะครับ อันที่3นะครับก็คือ การลงทุนในตัวเอง การลงทุนในตัวเองเนี่ยก็คือการเรียนรู้ของเราเองนั่นแหละ นะครับ แม้กระทั่งเวลาเราเล่นอินเทอร์เน็ตเล่นคอมเนี่ยนะครับ การลงทุนกับตัวเองเนี่ยหมายถึงเราลงทุนกับตัวเองหมายถึงการพัฒนาในเรื่องของร่างกายแล้วก็จิตใจแล้วก็จิตวิญญาณ แล้วก็อย่างที่4นะครับก็คือการลงทุนในเครื่องมือประกอบวิชาชีพนะครับ เครื่องทุ่นแรงแล้วก็เครื่องจักรนะครับ ซึ่งสำคัญมากอย่างเช่นUPS เครื่องนี้นะครับถือว่าเป็นเครื่องทุ่นแรงไหมเป็นนะครับแผงโซลาร์เซลล์เป็นเครื่องทุ่นแรงไหมเป็นเครื่องมือทำมาหากินไหมเป็นนะครับรถนะครับเป็นเครื่องมือทำมาหากินนะครับ ต้องดูแลรักษา ต้องลงทุนนะครับกับเครื่องมือทำมาหากินรถไถ นะครับ เครื่องออกแรงขุดหญ้าพรวนดินนะครับ เป็นเครื่องทุ่นแรงนะครับ ต้องลงทุนกับเครื่องมือทำมาหากิน นะครับ เป็นหลักนะครับ อย่าเอาเงินของเราเนี่ย คิดว่าไปวางให้คนอื่นบริหารแล้วเราจะรวยนะครับ มันไม่มีทางนะครับ มันเป็นไปไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้น ข้อที่ 4 สิ่งที่เราจะต้องลงทุนนะครับก็คือเครื่องทุ่นแรงเครื่องจักรนะครับ แบตเตอรี่ก้อนนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องทุ่นแรงซ้ำยังเป็นแหล่งวิชาการเรียนรู้ให้เราด้วยนะครับ UPS เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องทุ่นแรง นะครับพัดลมเครื่องข้างหลังเนี่ยก็เป็นเครื่องทุ่นแรงนะครับเป็นการลงทุนนะครับซื้อของเข้าบ้าน นะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือการลงทุนในกิจการในประเทศนะครับอย่างเช่น พวกหุ้นนะครับพวกพันธบัตรนะครับ เรื่องหุ้นกู้พันธบัตรนะครับ ตราสารนะครับ เรื่องอะไรล่ะ กองทุนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้นะครับเป็นกิจการในประเทศที่จับต้องได้นะครับเราไม่ต้องไปเหาะที่จะ ไปลงทุนต่างประเทศหรอกครับเอาแค่ประเทศของเราเนี่ยให้มันดีให้มันรอดซะก่อนนะครับระบบเศรษฐกิจมันก็จะดีขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คือคาถาข้อนะครับที่ผมจะอวยพรปีใหม่นะครับด้วยบรรยากาศสุดคลาสสิกนะครับก็จะเป็นข้าวสาร <laughs> ไม่ใช่ข้าวสาร เป็นบรรยากาศสุดคลาสสิกก็คือข้าวเปลือกนะครับก็นี่ก็มาจากไร่นานะครับ ย่าเขาก็ทำไว้นะครับ ขายก็ส่วนหนึ่งขายก็เป็นค่ารถไถรถเกี่ยวนะครับรถไถรถเกี่ยวก็เตรียมไว้ลงทุนปีหน้าส่วนนี้ก็จะเก็บไว้กินนะครับ ก็จะเป็นข้าวเปลือกนะครับข้าวหอมมะลินะฮะใหม่สดหอมนะครับจากเตา นะครับ เนี่ยครับก็คือคาถาข้อที่ช่องผมนะครับจะอวยพรให้กับท่านผู้ชม นะครับ ซึ่ง คาถา5ข้อของผมเนี่ยมันจะไม่เหมือนใครนะครับ บางครั้งเราก็คงจะรับชมคลิปมากมายในโลกนี้แล้วล่ะนะครับแต่ว่า ด้วยประสบการณ์ของผมนะครับด้วยชีวิตของผมที่ผ่านอะไรมามากนะครับ ที่เริ่มเป็นคนที่เริ่มจากศูนย์เลยนะครับ คาถา5ข้อตัวนี้นะครับเป็นสิ่งที่ การันตีความยั่งยืนของเราเองเลยนะครับถ้าเรา อยู่กับคาถา5ข้อนี้นะครับไม่ต้องไป คิดว่าจะไปลงทุนด้านไหนหรอกนะเอาแค่การลงทุน5สิ่งนี้นะครับทำให้มันดีเนี่ยนะครับเดี๋ยวชีวิตก็เราเนี่ยก็จะดีเองนะครับ ก็ฝากสวัสดีปีใหม่นะครับก็ขอให้ทุกคนสมหวังนะครับร่ำรวยนะครับ ปีหน้านะครับปี 2023 หรือปี 2566 นะครับ ก็ขอให้เป็นปีที่ดีนะครับเป็นปีที่ลงทุนอะไรไปแล้วนะครับก็ประสบความสำเร็จทำอะไรไปแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสัญญาหมอคอมนะครับร้าน CoreComCenter ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆนะครับ EP นี้นะครับผมก็กลับต่างจังหวัดมานะครับปีใหม่นะก็ได้เวลา มาดูแลระบบโซลาร์เซลล์นะครับก็อาจจะมีการในเรื่องของ การทำความสะอาดแผงนะครับก็อาจจะเอาบันไดขึ้นนะครับแล้วก็ผ้าเช็ด นะครับจากนั้นก็มาดูแลระบบแบตเตอรี่นะครับก็เป็นแบตเก่ามากนะครับใช้มาหลายปีนะครับ หลังจากที่ได้สร้างบ้านแล้วก็เอาไฟฟ้าเข้ามาเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยก็ยังไม่ค่อยได้ใช้นะครับแต่คิดว่านะครับมันมีพลังงานมากนะครับ มันมีพลังงานล้นเหลือที่พอจะเอาไปช่วยแบ่งเบา ในเรื่องของค่าไฟรายเดือนนะครับอย่างเช่น ตอนนี้นะครับ ที่บ้านผมเนี่ยตอนนี้ที่ต่างจังหวัดเนี่ยเสียค่าไฟเนี่ยประมาณเดือนละ500 บาทนะครับโดยประมาณก็จะมีตู้เย็นนะครับแล้วก็มีหลอดไฟหน้าบ้าน หลอดไฟข้างบ้านนะครับหลอดไฟหน้าบ้านเนี่ย ก็คุณย่าก็คงเปิดไว้ทั้งคืนนะครับหรืออาจจะ ช่วงดึกๆมาก็คงจะปิดนะครับ แล้วก็จะมีไฟข้างบ้านนะครับคราวนี้นะครับ ผมก็เลยคิดว่าเราน่าจะ apply นะครับ apply ในส่วนของ การทำให้ไฟ 12 โวลต์เนี่ยนะครับไปเป็นไฟ 220 AC ได้นะครับด้วย การใช้ UPS นะครับ UPS ตัวนี้ก็หลายปีแล้วนะครับตอนแรกก็นำมาใช้ตรงนี้แหละนะครับ แล้วก็หลังๆมาก็ไม่ค่อยได้ใช้ผมก็เลยเก็บอันเนี้ย ย่าก็เลยเก็บเข้าไปในห้องเก็บของนะครับ ผมจะทดสอบว่ามันยังใช้ได้ดีไหมนะครับ ใช้มาหลายปีคราวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบก่อนว่าเขาใช้งานได้ดีไหมนะครับ ก็เราก็เสียบเข้าไปนะครับในเรื่องของเครื่องสำรองไฟฟ้าคอมพิวเตอร์นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ สัญญาณ pure sine wave นะครับใช้กับสว่านได้นะครับใช้กับสว่านได้ นะครับใช้ระบบพัดลมได้ใช้ไฟที่ไม่เกิน400วัตต์เนี่ย นะครับรุ่นนี้ก็ประมาณ320วัตต์ถึง400วัตต์นะครับถ้าใช้ประมาณสัก โหลดประมาณตู้เย็นแบบอินเวอร์เตอร์เนี่ยใช้งานได้นะครับโหลดตู้เย็นอินเวอร์เตอร์เนี่ยเขาจะกินไฟประมาณสัก120วัตต์เท่านั้นเองทีวีนะครับได้ นะครับใช้กับคอมพิวเตอร์ใช้กับอะไรอ่ะพัดลมนะครับสว่านนะครับ ที่มี กำลังไฟเนี่ยประมาณสักไม่เกิน400วัตต์นะครับทำได้ซึ่งผมก็ทำมาแล้วนะครับบางครั้งตอนแรกที่มาติดตั้งณจุดตรงนี้นะครับผมก็ใช้ UPS เนี่ยใช้กับสว่านที่เป็นสกรูนะครับแล้วก็สว่านในการเจาะ จะมีพวกอลูมิเนียมนะครับที่ผมใช้เจาะเนี่ยใช้เจาะได้สบายมากนะครับ คราวนี้ผมเดี๋ยวไปทดสอบก่อนว่าเขายังสามารถใช้งานได้ดีไหมนะครับ เดี๋ยวต้องหาขั้วลบขั้วบวกก่อนนะครับ ในเรื่องของสายไฟเนี่ยถ้าเราแยกสีได้มันก็จะดีนะครับแต่ว่า บางทีสายไม่มีผมก็จะมีจุด mark นะครับถ้าเป็นสีดำจะเป็นขั้วลบไปเลยครับ จากนั้นผมก็ขันน็อตนิดนึง ตอนนี้ผมเชื่อมขั้วบวกกับขั้วลบเรียบร้อยแล้วนะครับที่เป็นในเรื่องของแบตเตอรี่นะเดี๋ยวลองเปิดกันเลยนะครับ3 2 1ไฟติดนะมีไฟติดนะครับ
พ่อคะ พ่ออัดคลิปเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่ทำไมพ่ออัดคลิปอย่างนี้อ่ะทำไมอัดคลิปนานไหม
คีป
อัดคลิปนานไหม
นานสักแป๊บนึง
นานมากไหม
ก็สักพักนึง
มากไหม
เดี๋ยวไปเล่นกับย่าก่อนไป
หนูเก็บก้อนหินกับย่าอยู่
คราวนี้นะครับ
หนูช่วยย่าเก็บก้อนหิน
เราก็จะ ไป ผมก็จะทดสอบนะครับกับพัดลมนะครับ คือถ้าเกิดใช้งานได้เนี่ยนะครับเดี๋ยวตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะเอากลับกรุงเทพนะครับผมจะไปเพิ่ม logic ให้เขา ถ้าเกิดใช้งานได้เนี่ยผมจะไปเพิ่ม logic ให้เขาคือผมจะให้เขาคำนวณเวลาปิดเปิดแล้วก็ปิดเองอัตโนมัติถ้าเกิดว่า สักประมาณ3 ทุ่มนะครับผมจะให้ เจ้า UPS ตัวนี้นะครับสามารถเปิดตัวเองได้ จากนั้นให้เปิดไปสักประมาณ2 ชั่วโมงนะครับก็ให้ปิดนะครับจากนั้นให้นับไปอีก3 ชั่วโมงก็เปิดนะครับก็คือจะให้เปิดปิดเป็นจังหวะ ใช้กับหลอดไฟที่เป็น คำนวณเวลาปิดเปิดนะครับไฟนอกบ้านนะครับอย่างเช่นไฟหน้าบ้านอะไรเงี้ยไฟ ตรงนี้ที่จะฉายไปให้ย่าใช้นะครับเป็นไฟ220 โวลต์นะครับเพราะว่า ไฟโซลาร์เซลล์12 โวลต์เนี่ยนะครับไฟหลอด LED เนี่ยมันไม่ค่อยสว่างนะครับมันสว่างไม่เพียงพอ นะครับเราจะต้อง boost ขึ้นมานะครับก็เลยต้องใช้ UPS เนี่ยในการ แปลงสัญญาณเป็นไฟ AC นะครับใช้กับหลอดตะเกียบนะครับหลอดตะเกียบ220 โวลต์อ่ะ เดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับ ผมเสียบพัดลมนะครับ เสียบพัดลมนะครับจากนั้นผมเปิด UPS นะครับ ถ้าเกิด UPS ตัวนี้นะครับเขายังสามารถใช้งานได้นะครับนั่นก็คือว่าพัดลมจะต้องหมุนนะครับอ่ะเริ่มไล่ระดับก่อนนะครับ เกียร์หนึ่งครับ3 2 1หมุนแล้วครับ นี่นะ อันนี้คือเกียร์หนึ่งนะจากนั้นเกียร์สอง เกียร์สองแรงครับ นี่ครับ ไฟโซลาร์เซลล์ นะครับจากนั้นเกียร์สามครับ220 โวลต์เกียร์สามนะ UPS ตัวนี้นะครับยังสามารถใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ประเดี๋ยวผมจะ เอากลับกรุงเทพนะครับแล้วก็ จะไปเขียน logic เพิ่มเข้าไปนะครับเขียน logic ในการคำนวณเวลาปิดเปิดให้เขา อาจจะทำโมดูลขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วก็เขียน logic เองใช้บอร์ด Arduino นะครับ ก็คงใช้บอร์ด Arduino พวก Arduino Uno หรือ Arduino Nano นะครับ คราวนี้ นะ ตัวนี้ผมจะไม่เอาไว้หรอกเพราะ ถ้าผมเอาในเรื่องของเครื่อง UPS ตัวนี้ไว้นะครับ ย่าเขาคงไม่มีเวลาที่จะเดินมานะครับ เดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับ ย่าเขาคงไม่มีเวลาที่จะเดินมาปิดเปิดไฟแน่นอนนะครับคราวนี้เราจะทำให้มันง่ายขึ้นนะครับผมจะทำให้มันง่ายขึ้นก็คือ ผมจะเขียน logic ปิดเปิดเป็นเวลานะครับโดยใช้อ้างอิงจากไฟโซลาร์เซลล์เป็นหลักนะครับเพื่อให้เขารู้ว่าตัวนี้ค่ำแล้ว ครับถ้าไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยแรงดันมาต่ำกว่า10 โวลต์เนี่ยแสดงว่าค่ำแล้วนะครับเราจะเริ่มนับตั้งแต่เวลาที่ ไฟโซลาร์เซลล์เขาเป็น low นะครับถ้าไฟโซลาร์เซลล์เป็น low เนี่ย นะครับจะเริ่มนับเวลาเลยตั้งแต่6โมงเลยนะครับนับเป็นเวลา6โมงนะครับจากนั้นก็นับไปถึงสักประมาณ3ทุ่มก็ให้เปิดไฟตัวนี้ไว้นะครับ เปิดไฟตัวนี้ฉายเข้าไปที่บ้านนะครับเพื่อเป็นไฟที่เขาเรียกว่าไฟข้างบ้านนั่นแหละนะไฟข้างบ้าน เพื่อแบ่งเบาค่าไฟที่ย่าเวลาเขาเปิดไฟหน้าบ้านหรือไฟข้างบ้านเนี้ยไฟตัวเนี้ยนะครับก็จะเป็นไฟที่ เหมือนกับไฟที่ รักษาความปลอดภัยข้างบ้านนั่นแหละครับประมาณนั้นนะ ก็เดี๋ยวผมไปเขียน logic นะครับแล้วก็ทดสอบนะครับกับ UPS ตัวนี้ ก็เดี๋ยวตัวนี้ผมจะปลดกลับกรุงเทพนะครับเป็น UPS ที่ดีมากนะครับ UPS เก่านะครับ สามารถใช้กับระบบโซลาร์เซลล์ได้สามารถทำงานเล็กๆน้อยๆได้นะครับตามท้องไร่ไปนานะครับอย่าไปมองข้ามนะ UPS ก่อนที่จะไปซื้ออินเวอร์เตอร์ตัวใหม่เนี่ยนะครับมองหา UPS เก่าๆนะครับตามร้านขายของเก่านะครับเอามาซ่อมแซมเอามาทำอะไรเนี่ยได้นะครับ ตัวเนี้ยซึ่งหลายปีมากนะตัวเนี้ยคุณภาพยังดีอยู่ครับแก้วมากนะครับ
อ่านคลิปเรื่องอะไรคะ
อัดคลิปเรื่องไฟฟ้า
ไฟฟ้า
ใช่ อ่ะผมเปิดนะ แล้วก็เปิดพัดลมนะครับ
คลิปเรื่องไฟฟ้า
นะครับ ถามว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ระบบไฟฟรีนะ ไฟฟรีเนี่ยไม่มีจริงนะ ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆนะครับทุกอย่างต้องลงทุน พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยให้เรียกว่าเป็นพลังงานทดแทนนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นพลังงานทางเลือกไม่ใช่พลังงานฟรีเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างถ้าเราไปซื้อเครื่อง UPS เก่ามาเนี่ยก็ประมาณ200แล้วแผงหนึ่งก็ประมาณ 3-4 พันแล้วนะครับสายไฟยิ่งแพงหนักเลย สาย PV เนี่ยแพงมากนะครับ เมตรหนึ่งเนี่ยก็โอ้โหปาเข้าไปหลายบาทนะครับ สายโซลาร์เซลล์ต้องใช้สายที่ใหญ่มากใช้สายเล็กๆแบบนี้ไม่ได้นะครับสายก็ จะไม่ทนนะครับแล้วก็ไม่กันน้ำด้วย นะครับเพราะฉะนั้นน่ะไม่มีอะไรได้มาฟรีๆนะครับพลังงานก็ไม่มีฟรีแดดน่ะฟรีนะครับแต่เราอ่ะจะแปลงพลังงานแดดมาเป็นพลังงานที่เราใช้งานเนี่ยไม่มีฟรี ก็ทุกอย่างจะต้องใช้เงินแลกมานะ ก็เดี๋ยวผมวางแผนว่านะครับผมอาจจะเพิ่มแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่รถผมก็เก่าแล้วนะเดี๋ยวผมก็คงจะต้องปลดระวางมานะครับเอาแบตเตอรี่รถผมเนี่ยมาใส่แทนตัวนี้นะครับ เอาแบตเตอรี่รถผมมาใส่ ขนานนะครับเพื่อ เพิ่ม ความจุนะ ก็เดี๋ยวปลดแบตเตอรี่เก่ารถยนต์นะครับมาขนานนะครับจากนั้นก็ น่าจะสงกรานต์นะครับ สงกรานต์ก็เราก็จะมีอัปเกรด logic นะครับ อัปเกรด logic ให้เขานะครับคำนวณเวลาปิดเปิดเป็นเวลานะครับ ปิดเปิด ทรานซิสเตอร์หรือ MOSFET นะครับ เป็นเวลา นะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือ ให้ shutdown สามารถ shutdown ตัวเองได้แบบมี logic นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเขียนโปรแกรมได้อย่างใจเรานะครับ ก็ฝากติดตาม นะครับ ก็ EP ล่าสุดนะก็จะเป็น Transistor EP 6 นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการฝึกเขียนโปรแกรมระบบต่ำตัด ก็มีแค่นั้นเองนะครับ logic ก็ไม่น่าจะมีอะไรมาก นะครับ แล้วก็เรื่องของ Boost Converter อะไรพวกนี้จำเป็นมากนะครับ Boost Converter นะครับ สัญญาณ PFC นะครับ สัญญาณ PWM เนี่ยสำคัญมากกับเรื่องของไฟฟ้านะครับ ความถี่ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่ตีโจทย์พวกนี้แตก นะครับ มันจะสามารถทำอะไรได้อีกหลากหลายเลย เหมือนกับผมที่ พอเริ่มตีโจทย์แตกนะก็เหมือนกับ มันสามารถที่จะสร้างอุปกรณ์อะไรได้อย่างใจเรานะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ยังสามารถซ่อมได้ด้วยนะครับ ซ่อมอุปกรณ์ได้อย่างใจเรานะครับ โดยที่ ในเรื่องของการศึกษาหรือการรับชมเนี่ยนะครับ ผู้ชมเนี่ยจะต้องเป็นคนรับชมเองนะครับ ความรู้ถึงจะเข้าตัวของผู้ชมเองนะครับ แม้ความรู้เนี่ย ในโลกอินเทอร์เน็ต หรือในโลกออนไลน์เนี่ยนะครับ มีคนทำไว้มากมายเท่าไหร่ก็ตาม นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้า เราไม่ดูไม่ศึกษานะครับ ความรู้ก็ไม่ได้เข้าตัวเรานะครับ เพราะฉะนั้น แม้ความรู้ จะดีแค่ไหนนะครับ ถ้าเราไม่เป็นคนเรียนรู้นะครับ ความรู้ก็ไม่เข้าตัวเรานะครับ ประโยชน์ก็ไม่ตกกับตัวเรานะครับ ความรู้นะครับที่ดีนะครับ ประโยชน์ก็จะตกกับคนที่เขาศึกษา นะครับ ก็ประมาณนั้น
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ